สวัสดีครับวันนี้ผมมารีวิวของในร้านนะครับ เป็นเก่าญี่ปุ่นทั้งหมดเลยครับ อันนี้เป็นรถเครื่องดินนะครับ หลังเต่าครับ อันนี้จะเป็นรถตัดหญ้านั่งขับนะครับ ทั้ง3คันเลยครับ ตอนนี้22แรงครับนี่22แรงครับและนู่น18แรงครับ แล้วก็จะมีรถหญ้าเดินตามนะครับ ตอนนี้ท้าย80เซนครับ ก็มีปั๊มพ่นยาครับ แล้วก็มีปั๊มน้ำ2ตัวนะครับ ปั๊มน้ำมี3นิ้ว1ตัว2นิ้ว1ตัวนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับหรือโทรมาที่เบอร์ 092-752-9099 ได้เลยครับ หรือว่าอีกเบอร์หนึ่งนะครับ 081-856-6060 ครับร้านสมหวังของหักครับครับขอบคุณครับ